เคยรู้สึกเหนื่อยแบบไม่รู้สาเหตุไหมคะ หัวใจมันล้าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปพักที่ตรงไหน ถ้าวันนี้คุณกำลังตามหาอะไรบางอย่างที่จะช่วยปลอบใจฮีลใจในวันที่หัวใจอ่อนล้า หนังสือ 5 เล่มนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามหาก็ได้ค่ะ ขอให้เธอได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบ เล่มนี้นะคะเป็นหนังสือใหม่จากสำนักพิมพ์ดอทเป็นผลงานเดี่ยวของคุณเจ้าป่าที่กลับมาในรอบ 4 ปีเลยค่ะ เนื้อหาจะเกี่ยวกับการรักตัวเอง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ปลอบใจฮีลใจนะคะ ให้กับคนที่อ่านให้ได้รับรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ดีพออยู่แล้ว อยากให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ในแบบที่ตัวเองชอบ มีความสุขในความสัมพันธ์ และมีความสุขกับชีวิตค่ะ มีโค้ดหนึ่งในเล่มที่เราชอบมากเลย เขาบอกไว้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในวันหนึ่งเราจะขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ได้รับมา เราจะรู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่างมีความหมาย และมอบของขวัญให้แก่เรา นั่นคือชีวิต ขอบคุณทุกความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเติบโต เล่มนี้นะคะ เป็นผลงานของคุณคิดมาก นักเขียนที่มีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียมากกว่า 4 ล้านคนเลยค่ะ แล้วก็คุณคิดมากนะคะ มีผลงานที่ติดอันดับ bestseller มากกว่า 10 เล่มเลยทีเดียว หนังสือเล่มนี้นะคะ จะบอกกับเราว่าในทุกความสัมพันธ์ที่เราได้พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะยาว ก็ไม่เคยสูญเปล่าค่ะ เพราะในทุกความสัมพันธ์ ทุกการพบเจอกันกับทุกๆคนนะคะ ล้วนแต่จะให้บทเรียนมอบคุณค่าบางอย่างให้กับเราได้ตกตะกอนทางความคิด ทางความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเติบโตจนกลายเป็นเราในวันนี้ค่ะ มีโค้ดหนึ่งในเล่มที่เราชอบมากค่ะ เขาบอกไว้ว่า ผมพบว่าคนที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีในชีวิต คือคนที่ทำให้เราเติบโตขึ้น และกลายเป็นเราในวันนี้ ความสัมพันธ์ที่เราพบเจอในชีวิต ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ผมเชื่อแบบนั้น การที่เรากลายเป็นเราในแบบทุกวันนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ใดก็ตาม เราควรขอบคุณความสัมพันธ์เหล่านั้นด้วยหัวใจ อย่ายอมให้ใครเหยียบฝันฉบับ NewEdition เล่มนี้เขียนโดยดร.กิตตินีเพิ่มทรัพย์ เจ้าของเพจเกตวดีมารุมุระค่ะ อาจารย์มีผู้ติดตามมากถึง 140,000 คนเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้จะรวบรวมเอา 25 เรื่องราวของคนญี่ปุ่น ที่มีความฝันแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อความฝันค่ะ อ่านแล้วจะได้แรงบันดาลใจที่ดี แล้วก็เติมไฟให้กับคนมีฝันที่อาจจะทิ้งความฝันเอาไว้ข้างหลังนะคะ เล่มนี้ปลุกใจได้ดีแน่นอน ซึ่งในแต่ละเรื่องราวที่ได้เล่าเอาไว้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละคน มีทั้งมุมที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มุมที่เรียกได้ว่าล้มลุกคลุกคลานเลยค่ะ รับรองว่าให้แง่คิดดีๆ แล้วก็ปลุกไฟในตัวเราได้ดีเลยสำหรับ NewEdition นะคะ จะมีการเรียบเรียงแล้วก็ปรับปรุงเนื้อหาใหม่ และมีตอนใหม่เพิ่มเข้าไปอีกถึง 6 บทเลยค่ะ อยากให้เธอสดใสเหมือนดอกทานตะวัน หนังสือเล่มนี้เป็นผลงานของคุณ nanped ครีเอเตอร์ชาวไทยที่มีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียรวมกันมากกว่า 90,000 คนค่ะ สำหรับเล่มนี้เนื้อหาจะมีความฮีลใจนะคะ แล้วก็ส่งต่อถ้อยคำดีๆ ผ่านความเรียงและภาพประกอบที่น่ารักสดใส ด้วย character ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณนักเขียนนะคะ นั่นก็คือ character ของ nanped และเจ้าเหมียวนิน พร้อมกับดอกทานตะวันน่ารักน่ารักนะคะ ที่จะคอยชวนให้คนอ่านเนี่ยได้หันกลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีความสุขส่งต่อความรู้สึกดีๆ รวมถึงความสดใสด้วยค่ะ มี quote หนึ่งในเล่มที่เราชอบมากค่ะ เขาบอกไว้ว่า หากใช้เมล็ดพันธุ์แทนความฝันหรือสิ่งที่อยากทำ บางคนอาจยังไม่มีเมล็ดที่ถูกใจ บางคนอาจมีเมล็ดที่อยากลองปลูกอยู่เต็มไปหมด ขอเพียงเชื่อมั่น กล้าลองและสนุกกับการใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอย่างเต็มที่ อุปสรรคที่พบเจอระหว่างทางอาจทำให้เธอเติบโตและเข้มแข็งมากขึ้น ในวันที่เมล็ดพันธุ์เริ่มผลิบาน เธอจะงดงามในแบบของตัวเอง Only Time Will Tell เวลาไม่เคยคอยใคร แต่เวลาให้คำตอบที่เรารอคอยเสมอ เล่มนี้เขียนโดยคุณวิไลรัตน์เอ็มเอี่ยม บรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ดอทและเป็นอดีตบรรณาธิการนิตยสารอเดย์บูเลตินค่ะ เพราะชีวิตที่แท้จริงของคนเราก็คือการได้ใช้ชีวิตในจุดที่เหมาะสมกับความเป็นตัวเรา มากที่เราเป็นไกลเท่าที่เราเอื้อมถึง และไม่หนักเกินกว่าที่เราจะแบกรับไหว อะไรที่มากเกินกว่านั้น นับว่าเป็นภาระมากกว่าที่จะเรียกว่าการใช้ชีวิตค่ะ หนังสือทั้ง 5 เล่มนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบของคุณ แต่บางทีแค่หนังสือดีๆที่ช่วยฮีลใจในวันที่เราอ่อนแรง แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อยอยู่ ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าพร้อมหนังสือดีๆที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ